สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มาชมบรรยากาศกันครับแจ้งมาอยู่นะครับยังหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตลาดนัด ครับ เอาเป็นต่อราคากันอยู่
เห็นแต่ผู้เฒ่าเขาเห็นแล้วร้องเห็นเดี๋ยวเขามาถูกไหม
อ๋อว่างามมันให้ราคากันนะ เพิ่นว่าสิเพิ่นว่า ราคาสิขายนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ งัวอ้วนงัวงามนะครับ สาวน้อย สาวน้อยสูงร้อย
กันไปอยู่นี่
สามสิบห้าบวก
เอาบ่เทวดานั่นโอ้ย
ร้อยสี่สิบ
ได้กันแล้วบ่
บ่บ่บ่ขาย
ไม่ยังก็สิเศร้าอยู่นี่
เจ้าตัวมันตัวหนูด้วยให้ถามมาได้รู้มานั่นเนาะ
แต่เขามาคุยน้ำแล้วบ่เล่นโต
บ่แม่นถามมาได้กูก็รู้เลยว่านั่น
ถามเยียง
จะถามดูหลาย
มาถามมาถามมานี่
ครับ
บ่บ่แล้ว
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ที่น้อยกูก็ให้ฟังกันตัว
ไปตัวนี้
เฮ้ยสามร้อยเหรอ
บ่
พี่ไอ้พี่
บ่
มาพี่
ได้คอยให้ด้วย บ่ขายผมบ่ขาย
โอ้ยขายผมขายเดี๋ยวมาดี เอามาร้อยนึง
บ่บ่บ่ขาย บ่ บ่รู้บ่รู้บ่รู้บ่ต้องมาดอก
เอานี่
ไปหาเจเทวดา
ให้มันถือใจเจ้ารถอะไร
เจ้าหมาดีกว่าเจ้า
ฟังมาดีสิบอกฟัง
ห้าร้อยก็บ่ขายเว้ย
อืม
เจ้าขาย
<laughs> ครับงัวถือแค่นั้นครับ งัวท่านนี่ก็มีแต่งัวหนาเก่าๆกันนะ ประกล้าถามดอกยันในห้อยอยากอาย <laughs> ครับงัวจอยครับงัวโค้งนะครับงัวผอมนะครับ มีแต่งัวหนาเก่าๆนะครับ บีฟมาเตอร์นะครับหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะมีมันนะครับ สาวสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ โอ้ งามโค้งสร้างดีนะครับ โค้งสร้างดี กล้ามเนื้อสวยๆนะครับ เอาไปเอาไปเลี้ยงยิ่งขุนเลี้ยงอ้วนได้อีกแบบนี้นะครับ ครับ กล้ามเนื้อสวยเลยครับ สายเนื้อนี่นะสายเนื้อนะ เลขจักบาททำเนี่ย
เล่นว่าเงินสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อยพี่น้องครับหมื่นสองห้าร้อยครับ ครับ
มันเตอร์ตัวนี้
นะครับ ตัวนี้ครับ ครับอยากตื่นสนามนิดหน่อยไม่เคยเข้าสนามเมื่อกี้ครับ นี่นะครับหายากนะครับ จนโดนสิเข้าสนามนะงามเนี่ยนะครับงามนะครับ
สีแดง
สีแดงดีนะมากแบบนี้อันนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นสองห้าร้อย
หมื่นสอง เด็กหน่อยยังสิจักบาทนึง
ตัวนี้หกพันห้า
หกพันห้าร้อยเป็นแบบ สาวหน่อยหกพันห้า เบิ่ง โอ้ เอามาเบิ่ง โอ้นะพ่วงนี่สามตัว
อืม
หลอด สามหมื่นน้อยๆก็ได้อยู่เด่น คุณนะ ครับ ยกพ่วงก็ได้ สามสาวเลยเนี่ย ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์นะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องเอาบีมาเตอร์โดนๆสิเข้าสนามที่หนึ่งนะครับ
ครับ สามตัว อืม
หายากแล้วนะครับ
กับโลเล่
ครับ นะครับ บ่ค่อยมีนะนะครับงามๆพี่น้อง
หมื่นกว่าบาท หมื่นเจ็ด เจ็ดร้อย
อันนี้หมื่นนะครับอันนี้ก็หมื่นก็หมื่น สามตัวสามตัวสาม
ข้าพ่อฟังยอมเย้า สองพันห้า
นะครับ
กับเจ็ดพันกว่า หมื่น
นะครับ นะครับงามเนี่ยเบิ่งท่ายืน ทรงสี่เหลี่ยมได้เลยมันเลี้ยงแบบชีดใหญ่นะครับข้อใหญ่นะกล้ามเนื้อมันเอาไปขุน
ใกล้พร้อมที่ได้ชมแล้ว
เอาไปขุนแบบอ้วนตับเลย ครับ เลี้ยงงัวแบบนี้งัวเนื้อดีมันเนื้อดีงัวพันธุ์เนื้อมัน เวลาขายเป็นเนื้อจังบ่ได้คิดมาก จังบ่ได้คิดมากครับ ครับ งัว บามันก็ต่อกัน เหลี่ยมหลาย <laughs> ยามขายเดี๋ยวก็ขาทกบ่เดี๋ยวก็นั่นนี่นี่เอ้าเดี๋ยวมินพาย่างไปเบิ่งกัดเบิ่งกันนะ
ตำลูกงัวเหรอ
ป๋าเพิ่นสิไปบ่เนาะครับ อ่ะงัวกัดมื้อนี้เพิ่นเอาเข้ามาสองตัวครับ ครับมื้อนี้จิวบ่มีนะครับมันเป็นมันเป็นกัดกระเทินนะมันเป็นกัดกระเทินนะครับ วากิวไม่มีนะครับครับปกตินะครับสิอยู่ท้ายสนามนะครับ ตรงนี้นะครับมีมีนะครับถ้าอยากเบิ่งจิวกับกัดมาเบิ่งที่นี่ครับแต่ว่ามีตัวตัวผู้ครับ เพิ่นเอาตัวผู้มาให้ไปขุนนะครับ ครับราคาไปขุนนะครับ นะครับแก่งงัวไทยกับมัน อ๋อมื้อนี้มีผู้ชมประมาณสิบคนนะครับ ที่เหลือเป็นนายฮ้อยนายห้างหมด นายฮ้อยมื้อนี้บรรยากาศเอื่อยๆนะครับนะครับ บ่คึกบ่คักโดนๆสิมาถามกันนะครับ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นงัวเนื้อนะครับ งัวเนื้อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ งัว ครับ งัวเลี้ยงนะครับนายฮ้อยพากันจมนะครับบ่ทันได้ขายอยู่นะครับขายบ่ทันได้ขายนะครับ อ๋อนะพี่น้องนะครับ แม่ลูกลูกแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ เครื่องดำๆนะครับ ราคาเปิดหมื่นเก่าสันเป็นว่านะครับ แม่ลูกนะครับพอถึงสองหมื่นนะครับนะครับ หมื่นหกก็ขายสันนะครับเปิดมา เปิดมาหมื่น ครับหมื่นหกก็ขายสันเป็นว่าครับ <laughs> เปิดหมื่นเก่าแต่ว่าหมื่นหกก็ขายนะครับเป็นว่านะครับ ขายอยู่สนามได้เป็นน้องหมื่นหกนะ เออมีคนซื้อนะ <laughs> นมซีนมดีด้วยนะครับขาดน้ำเลี้ยงกินน้อยนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับครบเลย ร้อยสี่สิบบวกนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ อ่า แม่แยกลูกท้องว่างครับ เก้าพันห้าร้อยสันนะครับ แขวซีนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับขาดน้ำเลี้ยงนมซีนะครับทายืนงามอยู่นะครับ หัวขาว เอา สาวน้อย ค่าเจ้าบาทนะครับสาวน้อยเนี่ย สองหมื่นเก้าพันนะครับงามนะครับใหญ่เต็มนะครับ สูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ สองหมื่นเก้าพันเครื่องดำๆนะครับ ครับเครื่องดำแน่นดีขนาดนั้น นะครับแน่นดีขนาดนั้นสาวเก้าสาวเก้า นะครับ เอาหัวหน้าเครื่องนะครับ หมักงัวงามนะครับเครื่องดำๆนะครับนมซีนะครับ ทาย่างงามนะครับอ่าขวัญที่หมองนางทับนะครับ งัวไม้เขาสนามไม้นะครับจับได้อยู่ครับ บ่เตะบ่ถีบนะจับได้รูปได้ใบได้นะ งัวใหม่ๆนะครับมันนี่เหลือเยอะตัวมันนี่ เด็กน้อยๆค่าจักบาทของเด็กน้อยๆ สองหมื่นห้าครับ ตกแต่ละหมื่นกว่าบาท <laughs> หมื่นสองนะครับ ยกคู่ไปเป็นคู่ด้วยสองหมื่นห้านะครับตัวปู้ดู แดงนะครับ แดงเครื่องดำนะครับอันนี้สีนะครับอันนั้นดำแดงเข้มครับ
บ่ลูกไผ่ก็อยู่เพื่อน้ำมุน
อืมครับ เล็บแข้งขาดีนะครับเครื่องดำๆนะครับ
บ้านลูกไผ่คนนี้
บ้านไหนวะ
นี่ข่อยมาไว้เฮียน
บ้านเหรอ
มันยอดเตียง ตำบลยอด
เลยผมไปหน่อยนึง
เลยน้ำมันไปอีก
แม่ผมผมก็เลยน้ำมันไป
มันมีแต่บ้านแล้วก็มีของบ้านเขานะ
แม่นี่เจ้าบาท สองหมื่นห้าพันนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับ
เรียกไปส่ง
พาเหยียดงามนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์แปดสาม เก้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่งห้านะสนใจก็มาสอบถามได้ผม นะครับ สาวใหญ่ใกล้จะได้ผสมแล้ว เครื่องดำๆนะครับสูงประมาณร้อยสามนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามนะครับ
ได้แก้ว
มันจะได้แขวนะครับใกล้จะได้ผสมแล้วได้แขวแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ นะครับสองนะเบิ้งนะเพิ่นว่าเป็นขายเศร้าเก่านะ อีละยายหยอก มากอยู่เบิ่งถ่ายใหญ่นะ ถ่ายใหญ่เครื่องดำนะครับ งัวงาม งัวหน่อยก็เริ่มต้นหมื่นกว่าบาทนะนะมื้อนี้นะครับมื้อนี้ เอางัวจอย นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างผอมๆวัวโครงนะครับมื้อนี้รอดหมื่นนะครับ ครับมื้อนี้งัวรอดหมื่นนะครับ ครับในหอยซื้อกันเนี่ยเจ็ดแปดพัน เพิ่นห้องว่า เก่านะครับ ครับ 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 อ่าเพิ่นเปิด อ่า ในหอยมาให้หกพันหาสนะเพิ่นว่าเอาเพิ่นให้กันแล้วนะแปดพันเจ็ดนะครับ ตอนแรกเปิดเก้าพันนะครับ เพิ่นลดมาให้แล้วนะครับเหลือ